สหัมปติ กัอัญจริอัน ทิวารัง อายาจตา สันติทสัตตา ปรชัก กชาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกัมปิมังคชัง ท้าวสหัมบดีพรหม เป็นบรม ในพรหมา ทรงฤทธิศักดา กว่าบริษัท ทุกหมู่พรหม น้อมหัต นมัสการ ประดิษฐานณที่สมควรแล้วจึงบังคม ชุลีบาทพระสัมมา ขอพร อันประเสริฐวรเลิศมโหฬาร ปวงสัตว์ ในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี ขอ องค์พระจอมปรา สู่ธรรมา อันรู้ชี โปรดพูด ชาชี ท่านจงโปรดแสดงธรรม ท่านเจ้าข้า ผู้ปรีชา เลิศล้ำ โปรดแสดงพระสัทธรรม เทศนา และวาที เพื่อให้ สำเร็จผล แด่ปวงชนบรรดามี สู่สุข เกษมศรี สมดังเจตนาเทินนิมนต์